ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรคะ
เอาที่วางกระเป๋าไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมคะ มาแล้วมานั่งรอในรถคืออะไรคะ นั่งคนเดียวไม่เป็น นั่งไม่ได้
ชาร์จแบตโทรศัพท์
อ๋อชาร์จแบตโทรศัพท์จ้ะจ้ะ ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรคะ
เอาที่วางกระเป๋าไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมคะ มาแล้วมานั่งรอในรถคืออะไรคะ นั่งคนเดียวไม่เป็น นั่งไม่ได้
ชาร์จแบตโทรศัพท์
อ๋อชาร์จแบตโทรศัพท์จ้ะจ้ะ
โหนกระแสมาหรือเปล่าคะใส่แว่นซิใส่แว่นหน่อย โอ้โห ก็ไปหาคุณหนุ่มกรรชัยเลยนะคะ
อืม